ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง จากตอนที่แล้ว กองทัพของพระเจ้าจุลนี ได้ระดมกำลังไพร่พลเต็มอัตราศึก เข้าโจมตีมิถิลานครทุกด้าน โดยทอดสะพานข้ามคู กรูอาวุธบุกเข้าไปใกล้ประตูหอรบ แล้วพาดบันไดปีนขึ้นกำแพงเมือง แต่กลับถูกทหารของมโหสถ สาเทเปลือกตม ระคนด้วยกรวดทรายก้อนหินและโคลนเลน ตกลงมาทำร้ายจนบอบช้ำแสนสาหัส เมื่อไม่อาจจะปีนขึ้นไปได้ จึงคิดที่จะทำลายประตูเมือง จึงพากันหนุนเนื่องเข้าหาประตูเมืองด้วยซุงต้นใหญ่ หมายจะพังประตูเมืองให้ได้ แต่แล้วก็ถูกทหารที่รอท่าอยู่บนเชิงเทินกำแพง พุ่งหอกและยิงธนูลงมาทำร้าย จนได้รับบาดเจ็บสาหัส ล้มตายกันเกลื่อนกลาด การเข้าตีของกองทัพพระเจ้าจุลนีในวาระแรก ก็ปิดฉากลง ด้วยความพินาศย่อยยับสุดที่จะนับประมาณได้ เป็นความพินาศอย่างใหญ่หลวง พราหมณ์เกวัต จึงออกอุบายกักน้ำที่มีอยู่ภายนอกเมือง มิให้ใคร นำน้ำเข้าไปภายในเมืองได้ เมื่อชาวเมืองอดน้ำ ก็จะทนไม่ไหว จำต้องเปิดประตูเมืองออกมาอย่างแน่นอน พระราชาจุลนีทรงมีรับสั่งให้ทหาร คอยตรวจตราให้เข้มงวด กำชับ มิให้มีใครนำน้ำเข้าไปในเมืองเป็นอันขาด คนของมโหสถบัณฑิต ที่ปะปนอยู่กับข้าราชการฝ่ายปัญจาละ ทราบอุบายของพระเจ้าจุลนี จึงได้เขียนหนังสือผูกไว้กับปลายลูกศร แล้วยิงเข้าไปในเมือง เพื่อส่งข่าวให้มโหสถทราบ เมื่อมโหสถบัณฑิตทราบอุบายนั้นแล้วก็รำพึงว่า เห็นทีว่าพระเจ้าจุลนี คงจะไม่รู้จักเรา เอาเถอะ เราจะแสดงให้ท้าวเธอได้ประจักษ์ว่า มิถิลานครน่ะ เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ ต่อให้ถูกล้อมสักกี่ปีก็ไม่มีวันอดตาย มโหสถบัณฑิต จึงให้คนนำไม้ไผ่ที่ยาวหกสิบศอกมาเป็นอันมาก แล้วให้ผ่าออกเป็นสองซี่ รานข้อปล้องออกให้หมด ขัดให้เกลี้ยงเกลา แล้วประกบกันเข้าใหม่ให้เป็นลำดังเดิม รัดด้วยหนัง แล้วทาโคลนข้างบน จากนั้น จึงนำตโนดบัว หรือลูกบัว พันธุ์พิเศษจากป่าหิมพานต์ เพาะลงในเลนรอบสระโบกขรณี วางไม้ไผ่ลำยาวนั้น ครอบไว้ข้างบนแล้ว กรอกน้ำลงไปในลำไผ่ เพียงชั่วข้ามคืนเดียว ดอกบัวนั้นก็งอกทะยานสูงขึ้นไป จนเลยปลายไม้ไผ่ประมาณหนึ่งศอก ครั้นได้บัวที่มีสายยาวขนาดหกสิบศอกตามที่ต้องการแล้ว มโหสถ จึงให้ถอนสายบัวเหล่านั้นมา แล้วมอบให้ทหารที่ประจำการอยู่บนกำแพงพร้อมสั่งว่า พวกเจ้าน่ะ จงส่งสายบัวนี้ไปถวายพระเจ้าจุลนีพรหมทัต ทหารเหล่านั้น รับสายบัวมาแล้ว ต่างก็ขดก้านบัวให้เป็นวง พลางร้องตะโกนบอกทหารฝ่ายตรงข้ามว่า เฮ้ย เจ้าผู้เป็นข้าบาทของพระเจ้าจุลนีนะ ขอพวกเจ้าจงอย่าได้หิวตายเสียก่อนเลย จงรับเอาสายบัวนี้ไปกินให้อิ่มหนำเถิด ว่าแล้วก็โยนสายบัวจากบนกำแพง ลงไปกองอยู่ที่พื้นเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอ ทหารเหล่านั้น ต่างก็ช่วยกันพาดลำไม้ไผ่ วางไว้บนกำแพง ให้ปลายยื่นออกนอกกำแพง ส่วนทางโคนนั้นก็ยกให้สูงขึ้น แล้วช่วยกันตักน้ำจากสระโบกกรณี ใส่ทางโคน ให้น้ำไหลออกทางปลาย ไม่ให้ขาดระยะ แล้วร้องเรียกชาวเมืองที่อยู่นอกพระนคร ให้มารองน้ำไปอาบและดื่มกันตามสบาย เหมือนกับว่าน้ำภายในพระนครน่ะ ยังมีอีกล้นเหลือ พอที่จะแบ่งปันให้คนข้างนอกได้ใช้ได้ดื่มกินกันอย่างสบาย อมาตย์ผู้สืบราชการลับ ผู้เป็นสหายของมโหสถ ก็รับเอาสายบัวเหล่านั้นจากทหาร แล้วนำขึ้นทูลเกล้าถวายแด่พระเจ้าจุลนี กราบทูลว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์ได้ทอดพระเนตรสายบัวนี้เถิดพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีทอดพระเนตรสายบัวนั้นแล้วก็ตรัสว่า ท่านจงวัดดูว่าสายบัวนี้น่ะมันยาวเท่าใด อมาตย์จึงให้ทหารช่วยกันวัด ครู่หนึ่งจึงทราบว่า สายบัวน่ะมีความยาวหกสิบศอก แต่เพื่อจะบอกให้ยิ่งขึ้นไปอีกจึงกราบทูลว่า สายบัวน่ะยาวถึงแปดสิบศอกทีเดียวพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนี ไม่เคยได้ทอดพระเนตรสายบัวที่ยาวถึงเพียงนี้มาก่อน ก็ทรงแปลกพระทัยตรัสว่า มีใครรู้บ้างว่า บัวเหล่านี้น่ะขึ้นอยู่ที่ไหนน่ะ อมาตย์ผู้นั้นก็ทูลมุสาพระราชาไปว่า ขอเดชะ ครั้งหนึ่งข้าพระองค์ ได้เคยเข้าไปสอดแนมภายในพระนคร เห็นสระโบกกรณีขนาดใหญ่ ที่ขุดไว้ให้ชาวเมืองใช้สอย มีมหาชนลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน บ้างก็นั่งเรือเก็บดอกบัวที่อยู่ริมสระ ข้าพระองค์ประมาณการว่า สายบัวที่อยู่ลึกบริเวณกลางสระน่ะ คงยาวถึงร้อยศอกทีเดียว และเห็นจะเป็นเพราะมีน้ำเหลือเฟือนี่เองล่ะ มิน่าล่ะทหารเหล่านั้นน่ะ ถึงได้ขนน้ำออกมาให้คนข้างนอก ได้ใช้สอยกันไม่หมดไม่สิ้นเสียที พระเจ้าจุลนี สดับคำทูลนั้นแล้วก็ทรงขัดเคืองพระหฤทัยยิ่งนัก รับสั่งถามพราหมณ์เกวัตว่า จะทำอย่างไรกันต่อไปล่ะท่านอาจารย์ ถึงอย่างไรอุบายนี้เนี่ยก็คงไม่มีทางสำเร็จได้แน่ เพราะภายในพระนครน่ะ ยังมีน้ำอยู่อีกเหลือเฟือทีเดียว พระดำรัสของพระเจ้าจุลนี ทำให้พราหมณ์เกวัตต้องคิดอุบายใหม่ เพื่อจะบีบบังคับพระเจ้าวิเทหราช ทรงยอมจำนนแก่ปัญจาลนครให้จงได้ ครั้นแล้วพราหมณ์เกวัตจึงกราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ แม้ว่าชาวมิถิลานะ จะมีน้ำกินน้ำใช้ไปอีกนานไม่มีวันหมดสิ้น แต่หากไม่มีข้าวกินเสียแล้วเนี่ย ในที่สุดก็จะพากันอดตายกันทั้งเมืองอย่างแน่นอนพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนี จึงทรงซักถามพราหมณ์เกวัตว่า แล้วเราต้องทำเช่นไรล่ะท่านอาจารย์ ข้อนี้ไม่ยากพระพุทธเจ้าค่ะ แค่เพียงพระองค์สั่งการให้ทหาร ได้คอยสำรวจตรวจตราอย่างรอบคอบ มิให้ชาวเมืองที่อยู่นอกพระนครเนี่ย ได้นำข้าวเข้าไปภายในพระนครได้ ข้าพระองค์เชื่อว่า ภายในไม่กี่วัน อุบายนี้จะต้องเห็นผลแน่ พระเจ้าจุลนีทรงมีพระหฤทัยแช่มชื่น ทรงเห็นชอบตามอุบายของเกวัตทุกประการ ครั้นตกลงดังนี้แล้ว ท้าวเธอจึงรับสั่งให้ป่าวประกาศ แจ้งเหล่าทหารทราบทั่วกันว่า นับแต่นี้ไป จงเข้มงวดกวดขัน มิให้ผู้ใด นำข้าวเข้าไปในเมืองได้เป็นอันขาด ความหวังของพระเจ้าจุลนี ที่จะยึดมิถิลานคร เริ่มมีประกายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ดังนั้นถ้าถูกตัดเสบียงแล้ว ความอัตคัดขัดสนก็จะเกิดขึ้นในเมือง พระเจ้าวิเทหราช จะต้องยอมจำนนอย่างแน่นอน ส่วนว่ามโหสถจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป